สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูขนมครกสิงคโปร์ค่ะ เครื่องทำขนมครกสิงคโปร์ใช้งานง่าย ทำความสะอาดได้ง่าย ไม่ติดกระทะค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีแป้งสำเร็จรูปทำขนมครกสิงคโปร์ค่ะ ส่วนผสมในแป้งสำเร็จรูปก็จะมีแป้งสาลี แป้งมัน ผงมะพร้าว ผงใบเตย เกลือ รวมถึงผงฟูเบกกิ้งโซดาค่ะ ส่วนผสมที่เราจะต้องเตรียมเพิ่มก็จะมีไข่ น้ำ น้ำมันพืชค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่แป้งเลยนะคะ ตามด้วยไข่ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ และก็น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนเข้ากันดีแล้วก็พักแป้งไว้สิบนาทีค่ะ ค่ะ แป้งที่เราพักไว้ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนนำแป้งมาใส่ภาชนะไว้สำหรับหยอดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็วางเตาได้เลยค่ะ ถ้าเตาเริ่มร้อนแล้วเราก็นำกระดาษทิชชู่หรือผ้าขาวบาง ชุบน้ำมันทาบนเตาได้เลยค่ะ เตาร้อนได้ที่แล้วเราก็นำแป้งหยอดลงบนเตาได้เลยค่ะ เวลาหยอดแล้วก็หยอดไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะว่าเผื่อเวลามันจะฟูขึ้นมาด้วยค่ะ นำฝามาปิดได้เลยค่ะ พักไว้ประมาณสองนาทีนะคะ เกตดูนะคะว่าถ้ามีฟองแล้วก็คือแป้งสุกแล้วนะคะ แล้วก็นำไม้จิ้มมาจิ้มออกได้เลยค่ะ ค่ะ เนื้อข้างในมันก็จะเป็นนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณแบบนี้เลยค่ะ หรือใครที่สนใจทำก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะคะ หรือใครที่สนใจแป้งกับเครื่องก็ inbox มาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย